สวัสดีจ้า
จ้า กลับมาอีกแล้วนะจ๊ะคุณผู้ดูคนผู้ส่องคุณผู้ตามทั้งหลายเนาะ
เออ อื ม
อ่ะก่อนอื่นก็ต้องขออภัยสำหรับคลิปแรกกับคลิปสองนะจ๊ะที่ว่าไมค์ก็คือมีปัญหาเสียงเข้า
ใช่มันก็เป็นแบบประสบการณ์กุ๊กกูที่กุ๊กกูจริงๆก็คือเปิดไมค์แล้วแต่ไมค์ไม่ได้ยิน
ประสบการณ์กุ๊กกู เออ
เป็นเพราะว่า
แต่ว่า มันเป็นกล้องใหม่เนาะอย่างที่บอกไปครั้งที่แล้วก็คือว่ามันมีหลายช่องฉันไปเสียบผิดช่องประเด็นน่ะ
อืม อืม อ่ะนิดหน่อยเออ
เสียบช่องใหม่เป็นช่องหูฟังนี้เราไม่รู้ไงเรามือสมัครเล่น
เออ พอเห็นเป็นรูก็เสียไปก่อนเลยอย่างเงี้ยเออวันหลังก็ดูดีๆเล็งดีๆเออก็ดีเล็งดีๆอ่ะวันนี้ก็เลยต้องมาแก้ตัวกันสักหน่อยหนึ่ง
ก่อนเลยไม่รู้เรื่อง ไม่ใช่ professional เออ มาแก้ตัวหน่อยใช่เพราะว่าครั้งที่แล้วก็ถึงไมค์บ้าๆบอๆนะแต่ว่ายอดวิวก็เฮ้ย
อืม อ่า เออก็ดีอยู่นะเออเลิศอยู่แม
ก็ดีอยู่นะเออก็ดีอยู่แสดงว่ามีคนชอบไง
่ เออชอบแต่เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลย ใช่ใกล้ตัวประสบการณ์ใกล้ตัวประมาณ
อ่า อืม อืมงั้นวันนี้เรามีเรื่องอะไรเพิ่มเติมที่จะมาเล่าให้ฟังดีงั้นอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิ <laughs> ก็นั่นน่ะสิ
<laughs>
ได้เหมือนกันก็นั่นน่ะสิ
ใช่ไหม
เออ
เออก็เอาประสบการณ์กุ๊กกูในสมัยเรียนเพิ่มเติมแล้วกันเนาะก็เหมือนแบบอ่ะตอนเนี้ย
อ่า มีเยอะมีเยอะ
ณตอนเนี้ยเราอยู่บางแสนเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็จะมีแบบว่าเรื่องกุ๊กกูในบางแสนเพิ่มเติมขึ้นมาในสมัยเรียนก็จะมีแบบหอละกันเป็นหอนอกบ้างรอบ
อืม
EP ที่แล้วเป็นหอใน
อันนี้เป็นหอนอกแล้ว
อ่ะอันนี้เป็นหอนอกแล้วมันก็จะเป็นแบบหอหนึ่งซึ่งชื่อหออ่ะพูดไม่ได้เนาะ มันแบบเดี๋ยวเขาก็จะเสียหายอะไรเงี้ยเออแล้วก็คือมีอยู่คืนนึงค่ะในสมัยนั้นช่วงแบบปีหนึ่งปีสองนี่แหละจำปีไม่ได้เนาะก็คือไปส่งพี่คนนึงเป็นรุ่นพี่ที่คณะเออเขาพักอยู่ที่หอที่นั่น
อืม อืม
ในระหว่างทางที่จะไปส่งเนี่ยคือหอมันก็จะเป็นแบบหอใหญ่ๆลานกว้างๆมีหลายเฟสมีอะไรอย่างนี้เนาะเออเราก็ขับมอไซค์ขึ้นไปจอดตรงลานจอดหน้าหอเขาอ่ะพอเดินขึ้นไปเนี่ย มันเป็นช่วงระยะเวลาประมาณตี 2มันก็จะเงียบแหละมันไม่ค่อยมีใครเนาะนอกจากคนที่แบบเออเที่ยวกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยที่จะไปส่งกันเออไอ้นะตอนที่ไปส่งอ่ะโอเคพอพี่เขาเข้าห้องเข้าอะไรเสร็จแล้วฉันก็เดินกลับมากับเพื่อนผู้ทอมคนนึง
อืม อืม
มาด้วยกันสองคนและในจังหวะนั้นน่ะเนาะคือความเราอะความสมัยเนี่ยเราเจอกระจกเราก็อยากจะแบบเออถ่ายรูปอะไรกันแต่เราก็คือไม่ได้ถ่ายรูปนะสมัยนั้นก็คือแบบเหมือน
ส่องหน่อย อ๋อถ่ายรูป
recheck อะไรอย่างเงี้ย
ดูดียัง
จับเข้าจับผมไอ้ระหว่างจับกันไปจับกันมามึงอย่างงู้นมึงอย่างนี้ เอ๊ะข้างหลังเหมือนมีคนมายืนมอง มันเป็น feel แบบ มีคนยืนมองอ่ะเออไอเราก็แบบหันไปป๊าบ ไม่มี
เออ
เออไม่มีไม่คิดอะไรแล้วทางเดินอ่ะห้องพี่เขาจะอยู่ริมสุดนู้นแล้วกระจกอ่ะมันก็จะเป็นกระจกแบบอยู่อีกฝั่งนึงแบบนี้ใช่ไหมใสๆเออเราก็เดิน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 ไอ้ระหว่างเดินเราก็ชำเลืองตามองก่อนที่จะแบบมีบันไดหนีไฟเดินเดินลงไปข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย
ใส
เอ๊ะเดินไปเดินมาได้ยินเสียงดังตึกตึกตึกเหมือนคนเดินตามเราก็หันไปอีกว่าอ้าวใครเราคือณตอนนั้นเนี่ยยังไม่คิดว่าเป็นกุ๊กกูยูเลกาอะไรสักนั้นนะก็หันไปแบบ
อืม
ไม่มีมึง มึงว่ามึงได้ยินปะ เฮ
ไอ้ถามใครถามกูหรือถามใคร
้ เออ ถามเพื่อนคนนั้นถามเพื่อนคนนั้นมึงได้ยินปะอะไรอย่างเงี้ยเออเพื่อนก็แบบไม่มีอะไรหรอกคิดมากจนเดินไปจนถึงบันไดแล้วก็เลยแบบยังได้ยินเสียงเหมือนฝีเท้าอะเดินตามมาเออก็เลยมองไปที่ตรงเงากระจกนั่นแหละ
อ๋อถามนะโอเค
พอเจอเงากระจกป้าบเห็นคนยืนจริงแต่ไม่มีหัวค่ะสาว
เอาดีๆเอาดี
เออแบบยืนมองอย่างเงี้ยแต่ว่าหัวไม่มีมันเป็นเงาคือเราก็ไม่รู้ว่าเงากระทบหรืออะไรเราก็แบบช็อกยืนช็อกอยู่แป๊บหนึ่งก็เลยสะกิดเพื่อนอย่างเงี้ย เออแบบเหมือนเห็นเป็นกูไหมแต่กูก็ไม่กล้าพูดแล้วไงนะตอนนั้นนะมันก็เป็นเงาแบบเออเป็นโครงร่างใหญ่ๆผู้ชายแต่คือคนเราอ่ะมัน
ๆเดี๋ยวเขารู้ตัวเดี๋ยวเขารู้ตัว
ต่อให้เป็นเงามันก็ต้องเห็นหัวไงมึงแต่เนี้ย
เอาแต่มองขึ้นไปมันไม่มีหัวไงเออ
มันไม่มี เออมันไม่มีเขาก็แบบยังไงดีวะไอ้เหี้ยบันไดก็ยังไม่ถึงสักทีก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออแล้วก็เลยถามเพื่อนว่า มึงเห็นหรือเปล่า เออตอนที่ลงมาแล้วนะ มันก็บอกว่า เออมันอะไม่เห็นแต่เหมือนมันได้กลิ่น
อืม
เออได้กลิ่นเหมือนเป็นกลิ่นตัวผู้ชายสาบๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้พูดอะไรมากจนเหมือนสตาร์ทรถ สตาร์ทฟีโน่ตอนสมัยนั้นใช้ฟีโน่สตาร์ท ไม่ติด เออ
เอออ่ะ
ไม่ติดแล้วแบบสตาร์ทอยู่สองทีสามทีจนเหมือนเพื่อนต้องแบบสตาร์ทตีนนะจ๊ะเพราะปกติมันเป็นแบบว่าอัตโนมืออะเนาะเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็สตาร์ทตีนเลยจ้ะสตาร์ทตีนเสร็จติด
อ๋อใช่ใช่ใช่เพราะออโต้
แล้วบอกว่าชิบหายหรือเราจะโดนผีหลอกวะ
อืม
แล้วมันก็จะเป็นเสียงผู้ชายเหมือนมาเบาๆอยู่ข้างหู <laughs> อย่างนี้นะตอนนั้น
เออ ไอ้จังๆเลยนะ
อันนี้จังจังแบบจังเลยไม่จังไรนะอีดอกจังเลยค่ะสาวก็เลยแบบ
เออ
เฮียแล้วขนลุกซู่เลยตี 2กว่าแล้วตรงนั้นคือเงียบเงียบมากเราก็เลยแบบ เออมันเป็นประสบการณ์หนึ่งที่แบบจำไม่ลืมเออมันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่แบบ
อืม
ได้อยู่และนะปัจจุบัน
หอเป็นไง
หอนี้ก็ยังอยู่นะคะก็ยังมีนักศึกษาเที่ยวรับเที่ยวคือยังพักอาศัยอยู่
อ๋อมันก็ต้องสุ่มเอาละเนาะบางที
อ่าอยู่ใกล้มหาลัยนี่แหละแต่เราก็ขอไม่พูดละกันว่าชื่ออะไรเดี๋ยวเขามาฟ้องเราเอาอะไรเงี้ยเออ
หลายๆอย่าง เออ น่าจะฟ้องอยู่
อืมอะไรแบบนั้นก็จะเป็นเวนั้น
นี่ พูดถึงนะ ไอ้เรื่องนี้ฉันก็มีนะแต่ไม่ใช่เรื่องของฉันเอง
อ่ะ ทำไมมันเป็นยังไงไหนเล่าสิ
เออเพราะว่าฉันไปใส่ใจคนอื่นมาเออ
อืมเราก็ชอบใส่ใจซะด้วยเออ
ใส่ใจคนอื่นมาแต่ประเด็นคืออะไรรู้ปะประเด็นคือ
อืม
อ่ะเพื่อนก็บอกว่าเอ้ยอย่าเพิ่งเล่านะแต่ว่าก็ขอเล่าละกัน
อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ
เพราะต้องการยอดวิว ต้องการยอดวิวต้องการไอ้นี่ยอด follower เออ
<laughs> ไม่ได้ขออะไรเลยเออโอเคมันเป็นยังไง
คือมันเป็นเรื่องอย่างนี้คือเพื่อนฉันอะมันทำงาน <coughs> โรงแรมใช่ไหม
อืม
แต่ก็อย่างที่พูดก็คือว่าก็ไม่สามารถบอกได้ว่าอยู่ตรงโซนไหนไม่สามารถบอกชื่อโรงแรมได้เนาะก็เป็นปกติอยู่แล้วในการเล่า
อ่าอ่า อ่า
<coughs> ก็ วันเกิดเหตุก็คือว่ามันมีฝรั่งคนหนึ่งใช่ไหม
อือหือ
เขาเข้ามาพักเป็นฝรั่งที่ค่อนข้างมีอายุแล้วเขาเข้ามาพัก
อืม
นะ ก็ตอนรับเช็คอินก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืมอืม
ก็เป็นแขกทั่วไปอะนะ ทีนี้ปุ๊บ มันมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าพอแขกอะเช็คอินเข้าไปแล้ว
อืม
มันมีโทรศัพท์โทรเข้ามา
อืม
แล้วก็เหมือนแบบบอกประมาณว่าเออสามีเขาอะเออคือแขกเป็นฝรั่งแต่ว่ามีภรรยาเป็นคนไทยอะเนาะอะ
อ่า
เขาก็โทรเข้ามาบอกว่าสามีเขาอะมาเช็คอินที่โรงแรมนี้ไหมอยู่ห้องไหนอะไรประมาณนี้แต่ด้วยจรรยาบรรณของ
อืม อืม
front น่ะ
อืม
มันบอกไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าบางทีเขาจะเป็นเรื่องแบบว่าเออผัวเมีย
อ่า
เช่นว่าผัวอาจจะมาเปิดห้องเพื่อพากิ๊กพาอะไรมาใช่ไหมแล้วเมียอาจจะโทรมาแบบว่าโทรมาเช็คว่าแบบเฮ้ยผัวอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะตามมาตบมาตีกันเขา
อ่า อ่า อืมอืม อืม
เพื่อที่รับโทรศัพท์อ่ะมันก็
อืม
ต้องเอาพูดไม่ได้ตัวทางเมียก็แบบสวนขึ้นมาบอกว่าตัวผัวเขาว่ามีปัญหาคือหมายความว่าโรคเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาอายุเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อือหือ อืม
ต้องทานยาต้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ่ะแต่ว่า front น่ะมันก็อยากอ้ำอ้ำอึ้งๆอยู่เพราะว่าบางทีอาจจะโทรมาหลอกถามไหมวะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า
ประเด็นคือตัวเมียก็เฉลยมาล่าสุดบอกว่า ไม่บอกชื่อห้องไม่เป็นไรแต่รบกวนให้ขึ้นไปดูเขาหน่อยเพราะเผอิญว่าเมียเขาอะไปทำงานมาใช่ไหมแล้วก็กลับมาที่บ้านปุ๊บ ผัวเขาทิ้งจดหมายลาตายไว้
อ่า
เพราะว่าผัวอะมีความว่าแก่แล้วเป็นโรคเยอะแล้วก็ไม่ต้องการให้เมียมาดูแลอะไรอย่างงี้ไง
อืม อืมอืม อืม อื
เออแบบว่าแบบกลัวเมียลำบากกลัวเมียอะไรของเขาอย่างนี้
ม อืมอืมอืม
อ่ะทีนี้พอพูดมาปุ๊บเขาก็ใจเสียเพื่อนก็ใจเสียแล้วก็เลยอ่ะก็เลยคุยคุยไปแต่ก็ยังไม่ได้บอกนะว่ามาไม่มาแต่ว่าก็ขึ้นห้องไปก็คือมีตัวนางหนึ่งคน
อืม อืม อ่า อืม อืม
มีตัวรปภหนึ่งคนแล้วก็มีช่างหนึ่งคน
อืม อืม
ใช่ไหมขึ้นไปบนห้องนั้นแหละ
อืม
เสร็จแล้วปุ๊บก่อนที่จะเปิดเข้าไปได้เขาก็ต้องเอาเท้าแหย่ตรงไอ้ร่องประตูข้างล่างเนาะว่ามีแขกอยู่ห้องไหมเผอิญว่าเอาเท้าแหย่เข้าไปปุ๊บแล้วมันเย็นก็แสดงว่ามันมีคนอยู่
อืม อืม อ่า อ่ามีคนนอนอยู่
มีคนอยู่ปุ๊บมันก็เคาะเลยเคาะ
อ่าฮะ อืม
หนึ่งก็แล้ว ก็เอ๊ะ
อืมก็ไม่มีใครเปิด
ไม่มาไม่มีใครเปิดก็เลยบอกว่า front please may I come in เลยว่าไปใช่ไหมเออ
อืม อืม
อะไรประมาณเนี้ย พอเปิดเข้าไปปุ๊บ ด้วยความที่ว่าช่องของประตูโรงแรมอะส่วนใหญ่มันจะเป็นทางเดินเข้าไปก่อน
อ่า
แล้วจะทางเดินที่เป็นห้องน้ำมันเป็นห้องน้ำมันเป็นทางเดินแล้วพอเข้าไปมันจะเป็นโถง
อ่าอ่า อืมเป็นถุงที่นอนอ่ะ
อ่าโถงที่นอนก็จะเป็นอะไรก็ว่าไปทีเนี้ย
อืม
พอมันเดินเข้าไปเพราะตัวมันอะ ไม่ได้เข้าไปคนแรกเขาเป็นผู้หญิงเขาเริ่มกลัวแล้วว่าแบบว่า
อืม อืม จะเกิดอะไรไหมอ่าอ่า
จะเกิดอะไรไหมหนึ่งสองคือสมมติว่าถ้าเกิดว่าเขา ไม่ได้ตอบออกมาเพราะว่าเขาอาจจะมีอะไรกับกิ๊กเขาอยู่หรือเปล่าก็ต้องให้ผู้ชายเข้าไปก่อน
อ่า อืม
เผื่อแขกแก้พงแก้ผ้าด้วยเผื่อโป๊อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมอืมอืม อืม
พอเข้าไปปุ๊บ
อืม
ไอ้ตัวที่เป็นรปภพี่รปภอ่ะเขาก็
อืม
โวยมาเฮ้ย ไอ้มือแขกอ่ะเขาแบบปกติคนนอนอย่างนี้เนาะ
อืม
มือก็ควรจะต้องอยู่บนเตียงหรือว่าอะไรใช่ไหมทีเนี้ยมือเขาห้อยออกมา
อืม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  อุ้ยเออ
มือห้อยออกมา จนเห็นน่ะว่ามือห้อย
อ่าอ่าผิดปกติแล้ว
ใช่ไหมแต่ยังไม่เห็นตัวนะเพราะว่ามันเป็นทางต่ำ
อืมอืมอืม อืม
ก็เลยเฮ้ยมือมันห้อยใช่ไหมก็เลยกรูกันเข้าไปสามคนก็เห็นว่าอ้าว มือห้อยมือห้อยจริงแล้วก็เพื่อนอะเอามือไปอังอังตรงจมูกใช่ไหมเพราะว่า
อืม อืม อืมอืม
กลัวว่าตายจริงไง
อืมอืมอืม
ตายตุยจริงแล้วแบบว่าไปจับตัวจะเป็นหลักฐานว่าเอาอีนี่มาอะไรหรือเปล่าใช่ไหมก็เลยเอามือไปอังจมูก
อ่าอ่า อ่า
เสร็จแล้วปุ๊บกลายเป็นว่าไม่หายใจ
อื
แขกไม่หายใจ
ม
เดะ คอซ้ำกำซัดวันนั้นอะโรงแรมมันมีฟังก์ชันหมายถึงว่าเขามีงานเลี้ยง
อืม
ข้างล่างพอดี
อ
ปกืติเวลาถ้าเกิดว่ามีเหตุสงสัยอะไรแบบเนี้ยหรือว่ามีคนตุยอ่ะ
ม อืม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 
เขาจะเอา แขกใช่ไหม นั่งรถเข็นหรือว่าทำเป็นอะไรไปเหมือนแบบว่าเอ้ยไม่ได้เป็นอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมืเออแบบว่าพาแขกไปข้างนอกเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ ม อ่า
เข็นวีลแชร์ไปอะไรไป
เออ
มันเป็นฟังก์ชันโรงแรมก็เลยเอาออกไม่ได้
อืม อืม
แล้วเสร็จแล้วปุ๊บก็ต้องไปรายงานGM ก่อน
อืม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 
ก็คือคนที่ดูแลโรงแรมอะเนาะ
อืม
เออทีนี้ไอ้ตัว GM เป็นฝรั่ง
อืม
มาจากอังกฤษ ก็เลยไปสะกิด แบบบอกว่าเอ้ยแปลเป็นไทยเลยแล้วกันนะ
อ่า
จะได้ไม่ง่ายๆไม่ต้องไปทำซับ
อืม
พูดเหมือนแบบประมาณว่า เออเนี่ยแขกอะ
อืม
ตุยนะมีคนตุยนะ
อืมอืม
ตัวฝรั่งที่ว่าเป็น GM อะก็เริ่มเมาแล้ว ก็เลยแบบฮะอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบฮะแบบว่าอะไรใช่เหรอจริงเหรออะไรประมาณเนี้ย
อ่า อืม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 
เนาะเออก็แบบว่าเออจริงขึ้นไปดูก็เลย
อืมอืม
พอขึ้นไปส่างแหละฝรั่งตอนแรกเมาไปส่างแหละหมายถึงว่ามันเป็น
อืม
GM นะขึ้นไปส่างแหละ
อ่า
ก็แบบว่าไปดูปุ๊บแต่ว่า ดันเสือกไปแตะตัวเขาหมายถึงตัวฝรั่งอะนะ
อื
แต่ตัวเขาจับชีพจรเลยไงอย่างเงี้ย
ม อืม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 
ว่าเป็นหรือตายสรุปก็คือตุย
อืม
ทำยังไงดีล่ะก็ต้องรอจนฟังก์ชันจบถึงจะขนออกไปได้ใช่ไหม
อืมอืมอืม
พอตุยปุ๊บก็คือแบบโทรให้เมียเขาอะมา
อืม อืม
ใช่ไหมพอให้เมียเขามาดูผัวเขาปุ๊บ
อืม
กลายเป็นว่าเออใช่คนนี้แหละแต่ว่าก็เมียเขาจะเอาตัวผัวเขาว่าออกจากโรงแรมแต่เราออกไม่ได้ต้องรอกันจน
อืม อืม
ฟังก์ชันไอ้นี่จบเผอิญว่าเพื่อนไปแบบปลอบเมียนู่นนี่นั่นเลยใช่ไหมเออแบบว่านั่นแหละบอกอย่ารอนะคะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
เสร็จแล้วปุ๊บอะไรก็ผ่านไป แล้วก็ หลังจากวันนั้นน่ะ ประมาณ2-3วัน
อืม
เพื่อนก็เริ่มจะแบบว่าสัมผัสได้แต่เพื่อนไม่มีเซนส์นะเพื่อนสัมผัสได้เนาะ
อืม
นั่นแหละเริ่มจากมีกลิ่นก่อนมีอะไรประมาณนี้อะไรเนาะได้กลิ่นได้อะไรประมาณนี้
อื ม อืม
อ่ะเสร็จแล้วปุ๊บ เพื่อนน่ะ ขับรถไปที่ไหนกับแฟนเขาไม่รู้สักที่หนึ่ง
อืม
แล้วเกิดอยู่ๆขึ้นมา แฟนเขาก็ขับรถพุ่งชนรถใหญ่คันนึงอะ
อืม
แต่ว่าแฟนเขาอะไม่เห็นแล้วตอนชนเข้าไปใช่ปะ
อืมอืม
มันดันบี้มันดันบี้มาถึงจนถึงไอ้นี่นะ
อ้า
ตัวจะถึงตัวเพื่อนแล้วอะ
เออเออเออ
แต่ก็ยังไม่โดน
อืมอืม
เนี่ยแหละมันจะมีเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยเกิดบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆแล้วก็เผอิญว่าในหมู่เพื่อนร่วมงานด้วยกันอะมันมีคนมีเซนส์และสามารถดูดวงได้
อืม อืม
อยู่ดีๆวันนั้นน่ะเพื่อนก็ทักหมายถึงว่าไอ้เพื่อนทักบอกว่าเฮ้ยทำอะไรยังไงมาหรือเปล่ามันเหมือนมันมีคนตามนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่ะ อ่า
เอ อ ซึ่งไอ้คนที่โดนทักอ่ะ
อืม
มันก็บอกว่า เอ้ยจริงเหรออย่ามาทักมั่วๆนะมัน
เออเออ
นู่นนี่นั่นใช่ไหม
เออ
เพื่อนก็เลยที่คนที่สามารถดูดวงได้ก็เลยเอาไอ้คนเนี้ยเข้าไปในออฟฟิศ แล้วก็เปิดให้ดูกันแบบจริงจังอ่ะใช่ไหม
อืม อืมอืมอืม
ก็กลายเป็นว่าเออสรุปอ่ะมันมีคนตามจริงๆนะ
อืม
เพื่อนบอกว่าเฮ้ยจริงเหรออย่ามาเล่นอะไรอย่างนี้นะมันก็เลยบอกว่ามันก็พอจะมีแบบรู้อะไรมานิดหน่อยเนาะคนที่ดูดวงมันก็พอจะมีของนิดหน่อยมันก็เลยเอาสายสิญจน์มาผูกให้ใช่ไหม
อืม อืมอืม อืม อืม
พอเสร็จแล้วปุ๊บคุณต้องเข้าใจก่อนนะว่าอี front โรงแรมด้านหลังอะ back of house อะมันจะเป็นแบบที่ปิดคือไม่มีหน้าต่างไม่มีอะไร
อืม อืมอืม
เนาะไม่มีลมอะไรเข้าออกแต่อยู่ดีๆมันก็เจอผีเสื้อจากไหนมาไม่รู้ใช่ไหม
อืม
เออนั่นแหละหลังจากให้สายสิญจน์ไปแล้วปุ๊บอย่างเงี้ยก็ผีเสื้อตัวหนึ่งอะบินเข้ามา
อืม
จากตรงไหนไม่รู้นะมันแปลกมาก
อืมอืม
ก็มาบินวน
อืม
ๆรอบๆตัวเพื่อนเนาะเออ
บินวนอยู่คนนั้นคนเดียวด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่บินอยู่คนนั้นคนเดียวด้วย
อื ม
ไม่ไปไหน
อืมอืม
บินอยู่ 2-3รอบจนคนที่เป็นคนดูดวงเห็นเขาก็เลยชี้บอกว่าเนี่ยเขาเนี่ยคือเขามานะแต่ว่าเขาหาไม่เจอ
อืม อ
พอเราก็ผูกสายสิญจน์ไงคือเขาหาไม่เจอเขามานะเขาหาไม่เจอ
ื ม อืมอืมอืม
พอเริ่มเปิดมาแบบนี้ปุ๊บเพื่อนไอ้คนเนี้ยมันก็เริ่มกลัวแล้วถามว่าแล้วทำไมจะต้อง
ต้องตามเขาด้วยเออเออ
มาตามฉันเออไม่ได้เป็นอะไรอย่างนั้นนะเขาบอกว่าก็วันนั้นน่ะที่
เออเออ
เขาอะ ตายแล้วเมียเขามาดูศพเขาอะ
อืม
ดันไปดูแลเมียเขาดีไง
อ่ะ
ไปดูแลเมียเขาดีเขาก็เลยแบบว่ามาตามอ่ะเออ
เออตามหึงเงี้ยเหรอ
ไม่ได้เชิงตามถึงแบบว่าเอ้ยอยากจะมาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ เออขอบคุณหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าด้วยความที่ว่าเป็นผีมือใหม่มั้งหรือไงไม่รู้กลายเป็นว่าแทนที่ว่าจะมาให้คุณกลายเป็นว่าเอ้ามาแล้วเกิดอุบัติเหตุมาแล้วแบบว่าโชคร้ายอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อืม เออเออเออ อ่าอ่า อืมอืมอืม
ก็เป็นอย่างนั้นไป
อืม
เสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็เลยถามว่าเอาแล้วสรุปแล้วจะทำยังไงอะถึงไม่อยากต้องให้มาตามเนี่ยเพราะฉันก็ไม่ได้แบบนึกออกไหม
อ่ะ อืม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  อืม
เออก็เลยบอกว่าก็ไม่ต้องทำอะไรก็คือต้องแต่ว่าสายสิญจน์ห้ามขาด
อ่าเพราะถ้าขาดก็คืออาจจะแบบเข้ามาวนเวียนต่ออืม
เขาก็เจอไง อืมนั่นแหละ แต่พอสุดท้ายแล้วปุ๊บมันก็เป็นเหมือนเรื่องผีที่เป็นเรื่องจริงทั่วๆไปคือสุดท้ายปุ๊บมันก็แบบซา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 ไปไม่มีอะไร
อืมอืม
หลังจากได้สายสิญจน์มันก็ไม่มีอะไร
อ
นั่นแหืละ
ม อ
อืม
ื
ประมาณนี้เออื
ม อ มเออแต่พูดถึงอ่ะเออถ้าแบบมีเพื่อนมีเซนส์ดูดวงได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ถามว่ามันอ่ะทุกคนต้องใช้วิจารณญาณนะคะเรื่องนี้เออ
อืม เออจักรยานมอเตอร์ไซค์ในการชม
เอออะไรอย่างนี้แต่ว่าแบบว่า มันก็ช่วยในเวนึงนะให้แบบเหมือน
เราได้รู้ไงว่าจะเอายังไงจะทำเอายังไง
ชี้ทางหาทางออกได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อย่างว่าแหละหมอดูก็คู่กับหมอเดาซึ่งเราก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่ใช่เราก็ไม่รู้ว่าใครจริงไม่จริง
ดูจริงดูปลอมมีประสบการณ์เหียกๆอะไรกับหมอดูบ้างไหม
อ่ะมีจ้ะเออ
อ่ะมีเลยเหรอทีนี้มีเลยเออ
พูดมาก็ดีแหละใช่เออ
อ่ะเหมือนรู้เลยเนาะเหมือนชงได้เลยเอออ่ะ
มันรู้เหมือนชงมามันคุยกันมาก่อน
เออมันยังไงมันยังไง
คือ <laughs> ฉันจะบอกว่าล่าสุดอะใช่ไหมฉันอะไปดูดวงมา
อ่ะฮะ
คือเป็นหมอดูทั่วไปเขาก็ดูไพ่ยิปซีเนาะดูลายมือเนาะ
เออ อ่ะ
ดูโหงวเฮ้ง
เบสิกเบสิกอ่ะ
เบสิกเบสิก
อ่ะมันก็จะมีอย่างนี้แหละ
อ่ะ แล้วก็อันเนี้ยก็อาจจะคนหลายคนอาจจะได้ยินคือเป็นหมอดูลายเท้า
อ่ะหมอดูลายเท้า
มีการเป็นหมอดูลายเท้าเกิดขึ้นใช่ไหม
อืมอืม
ทีนี้ปุ๊บ ก็คือ ที่ไปดูน่ะไม่ได้ไปรู้จักเป็นการส่วนตัวหรือว่าเอ๊ะผ่านไปผ่านมาแล้วก็ไปเจอป้าย
อืม อ่าอ่า
ก็เลยอยากรู้อ่ะเราก็อยากรู้อยากเช็ค
ขอลองสักหน่อยละอ่ะ
เออเป็นไง
อืม
พอไปถึงปุ๊บ
อืม
เขาก็ดูเขาก็โอเคนะมีแบบมีหลักมีการไปถึงปุ๊บก็ล้างทงล้างเท้าก่อนทำความสะอาดเท้าแล้วก็ยกเท้าให้เขาดูเขาก็เอาไฟส่องแล้วก็มีแบบไม้บรรทัดมาวัดมีอะไรด้วยนะเออมีปากกาเขียน
อืม อ่า อืมอืม อืม
นั่นแหละแต่ก็คือต้องขอบอกหมอดูหลายๆท่านนะครับเนาะ อ่ะอันเนี้ยก็ไม่รู้ว่าเป็นตำราไหนเป็นตำราไหนเพราะเราก็ไม่ได้แบบว่าเป็นสาย ดูดวงเราก็ไม่ได้รู้อะไรประมาณนี้
อ่า อืมอืม
แต่ประเด็นคือเวลาดูดวงให้ลูกดวงอ่ะ
เออ
ก็บอกว่ามันก็ต้องหาทางออกให้ลูกดวงด้วย
อ่าอ่าถูกก็เอาหมอดูไงมีหน้าที่ชี้แนะไงเจออะไรมาอันนี้เขาชี้ไหมล่ะ
ใช่ไหม เออใช่ เขาก็ชี้
เออชี้ยังไง
คือแบบตันทุกซอย
<laughs>
ชี้มาเลยคือตันทุกซอย อ่ะก็คือ
เออ
ก็คือรีวิวเร็วๆอะนะเนาะเออเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อใครเคยดูกับเขาแล้วเดี๋ยวจะมา
อ่า
ไปบอกหมอดูแล้วเขาจะมาฟ้องฉันเนาะ
อ่าอ่า
รีวิวเร็วๆก็คือแบบว่าเขาก็พูดถึงแบบว่าเออเนี่ย ทำงานอะไรดีฉันถามว่าฉันทำงานอะไรดีใช่ไหมเผื่อแบบว่าลู่ทางเผื่อตอนเนี้ยอยู่ออสเตรเลียใช่ไหมแต่เผื่อกลับไทยขึ้นมาเนี่ยก็ต้องรู้ทางแล้วว่าเอาไงต่อใช่ไหมชีวิตเนาะอืมเขาก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยถ้าเกิดจะเปิดกิจการเปิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า อืม อืม
ไม่น่ารุ่ง
ดีอ่ะไม่ดีไม่ได้ลุงอ่า
ไม่ดีที่ไทยอันนี้ที่เราคุยกิจการที่ไทยทุกอย่างนะ
อ่าฮะ
ไม่น่าดีเขาบอกว่ากิจการที่เราควรจะทำแล้วก็ทำได้นะก็คือเป็นช่างตัดผม
อืม อืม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  เป็นทั้ง อะไรนะ
เป็นช่างตัดผม
เป็นช่างตัดผม
ใช่ก็คือมีธุรกิจเดียวเลยที่แบบชี้มาเลยคือต้องเป็นช่างตัดผม
อืม
ใช่ไหมแต่เราไม่เคยชอบทางนี้เลยเนาะไม่ได้มีเขาเรียกว่าฝีมือด้านในด้านเนี้ย
และให้เป็นช่างตัดผมแต่มึงชอบอะไร
ชอบทำอาหาร
ชอบทำไม
แต่เขาบอกว่าทำอาหารไม่รอด
ไม่รอด
เออทำอาหารไม่รอดอ่ะเลิกซะ
ไม่รอดอีกอ่ะเลิกซะอ่ะ เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเป็นทำอาหารทำได้แต่ต้องเป็นลูกน้องเขาเปิดกิจการเป็นของตัวเองไม่ได้
อ่าเป็นนายตัวเองไม่ได
อ๋อเป็นนายตัว้ เป็นนายตัวเองไม่ได้
เออ อืม
โอกาสแล้วก็ถามถึงว่าอ้าวเป็นช่างตัดผมเผอิญเห็นเราใส่แว่นใช่ไหม
อืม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 
ปึ้งก็เลยบอกว่าเอ้ย ตัดผมเนี่ยตาเอียงหรือเปล่าตาเอียง
อืม อ่ะตาเอียง
ก็ทำไม่ได้
ไม่ได้อีกแล้ว
ไม่ได้แก
อ่ะ
แล้วคำถามคือเราจะทำอะไรละตอนนี้เพราะตอนแรกก็คือคุยมาปุ๊บที่ทำงานได้อยู่งานเดียว
<laughs> เออ อ่ะ
เออ
เออ
แต่พอตาเอียงทำไม่ได้แล้ว
อ่ะ แล้วไม่ถามเขาไปเลยว่าหนูมีงานอะไรที่หนูทำได้บ้างคะ
ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าฉันถามเขาแล้วว่าเนี่ยอยากจะเป็นยูทูบเบอร์นะทุกคนต้องช่วยกดไลค์กดแชร์กด
ดวงเนี่ย อืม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 
follow เยอะๆนะเพราะเขาบอกว่าแล้วบอกว่าทำมาก็ไม่มีคนดู
อ่า อุ้ยแรงนะ
อุ้ยประมาณนี้
โอ้
เออเพราะดวงเราไม่เด่นไม่ดังประมาณนี้
อืมอันนี้ไม่แม่นแล้วเพราะว่าไม่มีคนดูไม่ได้เพราะเราก็ดูกันเองละสองคนเออ
ใช่เราดูกันเองนะสองคน
สองวิวแล้วนะถือว่ามีแล้วนะเออ
สองวิวแล้ว ใช่แล้วก็ไหนจะกดกอซ้ำอีก 3 ถึง
เนี่ย เออ
4วิวแล้วตอนนี้
ใช่ไหมเออ
ประมาณนี้เออนั่นแหละทีนี้ปุ๊บก็เลยกลายเป็นว่าเอ้าแล้วเออฉันจะทำอาหารกินอะไรได้มันไม่มีทางออกมันตันไปหมดเลยไงนึกออกไหมล่ะ
เออเออเออ อ่า
เออแล้วเขาก็จบด้วยการบอกว่าเออ add ไลน์ไว้นะ แล้วก็แต่หมอ
ยังจะให้แอดอยู่
ใช่แต่หมอดูอะไม่เคยพลาด
อืม
หมอดูมา20
<laughs>
กว่าปีแล้วไม่เคยพลาด
เออเอาไม่เคยพลาดด้วย
ไม่เคยพลาดด้วยฉันก็ใจไม่ดีเลยว่าเอาแล้วไงล่ะทีนี้
เออ เออ
แล้วเขาก็จะบอกว่าอะไรนะ ดวงไม่มีนะซื้อหวยก็ไม่ถูกจะมาหวังเลย
อืม อืม
ถูกหวยเป็นร้อยล้าน
แล้วรอบที่แล้วถูกหวยไหม
ถูกอยู่นะ
<laughs> แต่เขาบอกว่า
แต่เขาบอกว่าไม่ถูก
ไม่ถูก
นั่นแหละก็เลยเลิก
โอเคแต่เขาไม่เคยพลาดนะ
แต่เขาไม่เคยพลาดเลย 20 กว่าปี
เออเนี่ย เออมาพลาดที่มึงเนี่ย
มาพลาดที่ฉันเนี่ยแหละ เออฉันจะทำให้ทะลุดวงให้ได้คนเรา
เออเอาสิ
เออเออเอออ่ะจะมีอีกสักเรื่องไหมก่อนจบหรือว่ายังไงได้ฟังสิ
เออ เออ จะเรื่องอะไรดีล่ะ มันก็
อืม เอาเรื่องที่ตัวเองส่องกระจกก็ได้เพราะว่าเห็นก็เหมือนผีเหมือนกัน
อ่ะ อุ๊ยแรงอยู่นะเรื่องส่องกระจกแต่จริงๆอะถามว่าไอ้เรื่องผีอะด้วยความที่เรา
เออ
มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอะเนาะแต่ว่าเราก็เริ่มแบบว่ามาเริ่มเห็นตั้งแต่เด็กตั้งแต่อะไรอย่างนี้การเห็นผีครั้งแรกดีกว่า
เออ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 อะไรสิอ่ะ
การเห็นผีครั้งแรกตอนนั้นอะเด็กมาก
เอาดีๆนะไม่ตลกนะ
เออไม่ตลกอันเนี้ยจริงคือแบบ
ก่อน
เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าป่วยป่วยหนักๆแต่ว่าจำไม่ได้นะว่ากี่ขวบแต่ว่าเด็กนี่แหละไม่เกิน5 ขวบแล้วก็เหมือนแบบเป็นไข้หนักมากอันเนี้ยไม่มันเป็นการมโนไปเองหรือเปล่าไม่รู้แต่ภาพจำคือ
ไข้หรือเปล่า
เห็นตัวเองอะเดินออกจากร่างตัวเอง เออคือลุกออกมาแล้วก็ใช่ลุกออกมาแล้วก็เหมือนจะเปิดประตูแต่จับลูกบิดไม่ได้
เออ แบบเหมือนในหนังเลยนะ
แล้วก็เดินเดินออกมาข้างนอกเดินออกมาเออเดินออกมาข้างนอกอันเนี้ยคือแบบมันเป็นภาพจำนะสมัยนั้น
อ๋อ ทะลุมาได้เลยหมอ อืม
แล้วก็เหมือนแบบ ออกมาปุ๊บก็เจอผีในบ้านที่เหมือนแบบ
เจอผีในบ้าน
ใช่ก็คือแบบมาเต็มไปหมดเลยแล้วเขาก็พูดทำนองว่าแบบ เออไปอยู่กับเขามาอยู่กับเขาเดี๋ยวเขาดูแลแล้วนู่นแล้วนี่อะไรอย่างนี้แต่ตอนเด็กอ่ะก็คือกลัวกลัวมาก
เอ่อผีดูแลเหมือนยังไง
แล้วก็เหมือนพยายาม เออพยายามจะเข้าร่างก็เข้าไม่ได้
โน้มน้าว อ๋อ
คือเข้าไปนอนที่ร่างแล้วก็ลุกออกมาก็ยังออกมาเห็นร่างตัวเองอะนอนหลับอยู่แต่ว่าไม่ใช่แบบตุยนะเห็นว่าตัวเองอะนอน
อ๋อมันทะลุ อ๋อแบบหายใจอยู่นะ
เออหายใจอยู่แต่มันก็เป็นเหมือนดวงจิตหรืออะไรเงี้ยซึ่งมันอธิบายไม่ได้ในเรื่องนี้บางคนถ้าคนไม่เชื่อเนาะเขาก็จะคิดว่าแบบ
อ่า
เออ
หลับฝันกินเยอะ
มโนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เนี่ยแหละมันเป็นเรื่องที่แบบครั้งแรกที่ได้เจอ
จุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้น
แล้วเป็นจุดเริ่มต้นจนเหมือนพ่ออะก็อุ้มเราอะไปหาหลวงลุงแล้วคือหลวงลุงอะเป็นคล้ายๆเป็นญาติกันเนี่ยแหละเป็นเกจิ
อืม
ของวัดทางภาคใต้ เขาก็สวดอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
แล้วตอนนั้นอ่ะมันก็จะเป็นความรู้สึกเหมือนเวลาที่เราเล่น roller coaster อะที่แบบตกลงมาแล้วใจมันก็จะวูบมันก็จะเป็น
อืม
feel นั้นแล้วก็เหมือนแบบมันก็กลับเข้าไปอยู่ในร่าง แต่ณตอนนั้นอ่ะก็พูดคล้ายๆเพื่อนนะที่แบบว่าหลวงลุงเขาก็จะเหมือนปลุกเสกสายสิญจน์มาเส้นหนึ่ง
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วก็เอามาพันข้อมือแล้วเขาก็บอกว่า
อ่า
ห้ามถอด เออคือให้ใส่ไปตลอดจนกว่ามันจะขาดเองซึ่งกว่ามันจะขาดอะ
อ๋อ
จนโตมาป.5 ป.6มั้งถึงแบบ
ถึงจะเปื่อย
เดินเดินอยู่ดีๆอ่ะเปื่อยแล้วก็ขาดไปเอง
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นอ่ะคือด้วยความที่เราอะเรียนดนตรีไทยมาแต่เด็กมันก็จะมีการครอบครูมีอะไรอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆแล้วมันก็จะเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของการที่แบบเริ่มเห็น
อ่าโอเค
เออเริ่มเห็นเริ่มอะไรมาเรื่อยๆแต่ถามว่า
อืมมากขึ้นอีก
ยิ่งสวดมนต์อ่ะจะยิ่งเจอไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะอาจจะแบบเขามารับส่วนบุญหรืออะไรแต่พอหลังๆมาคือเราเห็นจนมันไม่มีคำว่าเห็นจนเคยชินเพราะเราไม่ได้เห็นคนเดิมๆอยู่ที่เดิมๆมันก็จะมีแบบอะไรใหม่ๆมาเรื่อยๆ
เออ เออใช่ ใช่สิ่งใหม่
เพราะบางทีอ่ะ ผีอะฉลาดนะ เหมือนรู้ว่าเราเห็นน่ะ
ๆเออ
เขาก็จะพยายามมองหรือพยายามสื่อสารคือเข้าใจได้ว่าบางคนเขาอยากได้บุญเขาก็จะมาในสภาพที่เขาดีที่สุด
เออ
เพื่อมาขอส่วนบุญแต่บางคนมาทำไม
เออ อ๋อคือเละมาเลยอย่างเงี้ยเหรอก็คือว่าดีที่สุดในประเทศนี้หรือเปล่าดีที่สุดก็ได้เท่านี้แหละ
เข้าใจไหมเออแบบคือก็ไม่เชิง เออ อาจจะได้แค่นั้นแต่คือมาทำไมเอ่ยกูก็กลัวเอ่ยเนาะก็ไม่ต้องมารู้จักกันก็ได้เออบางทีก็ไม่ได้รู้จักอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะเป็นเวนั้นที่แบบว่าเจอครั้งแรกแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องผีแบบมาเล่าให้ได้เรื่อยๆซึ่งบางคนเขาอาจจะมองว่าแบบแต่งเรื่องหรืออะไรหรือเปล่าสาวอายุ30กว่าจะให้กูเจอแค่ตัวสองตัวมันก็ไม่ใช่ไงลูกเอออะไรเงี้ย
ใช่ใช่เพราะมันไม่ได้เจอทุกวันหรอกแต่ว่ามันก็เจอบ่อยอ่ะ
เออ ใช่ก็เจอบ่อยแบบสถานที่ดังๆแพริมน้ำกาญจนบุรีเด่นดังอะไรกูก็แบบเจอเลยเออก็เจอมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะมีเรื่องให้เล่าให้อะไรแต่ประสบการณ์ผีถามว่าตอนที่แบบไปเที่ยวต่างประเทศอย่างตอนไปเกาหลีไปอะไรเงี้ยไม่เจอนะ
เขาว่าโดนกันเจอกัน เออเออเออ
เออไม่เจอแต่ก็แปลกซึ่งบางคนเขาก็จะมีคำถามว่า อ้าวแล้วแบบเคยเห็นหมาแมวที่ตายบ้างไหมไม่เคย
อ๋อ
ไม่เคยเลยก็แปลกนะเออเออก็เคยเจอแค่ผีคนจริงๆผีหมาผีแมวไม่เคยเจอแค่แบบอะหมาที่เคยเลี้ยงเคยฝันถึงแต่มันก็จะเป็นเหมือนเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นจิตใต้สำนึกที่เราคิดถึงหรืออะไรหรือเปล่าไง
เออทำไมมันถึงมีแต่ผีคนนะ อ๋อ เออ
แต่ถ้าให้เห็นแบบว่าเป็นกายแบบตาเนื้ออะไรเงี้ยไม่เห็นไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่บุคคลอันนี้ก็คือแปลกแปลกเหมือนกันซึ่งแบบเออก็สงสัยเหมือนกันนะว่าเออทำไมวะ
เออเออ ทำไมเนาะ
อืมค่ะตอบไม่ได้เหมือนกันหรือใครเคยเห็นผีอะไรแปลกๆอ่ะเข้ามาคอมเมนต์บอกหรือว่ามีเรื่องอะไรน่าเล่าหรือว่าสถานที่ไหนที่แบบรู้สึกว่าเออน่าไปหรืออะไรเงี้ยเผื่อเคยไปจะได้เอาเรื่องใหม่ๆมาเล่าให้ฟัง
เออคอมเมนต์หน่อยเออ เออใช่ใช่เผื่อแบบนึกได้ไงบางทีมันก็ลืมๆเนาะ
เออ เอออะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ผ่านมานานแหละแต่ถ้าไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อะไรเงี้ยก็มีเห็นบ้างประปรายเออแต่ก็ยังไม่ได้แบบว่าเอ้ยรู้สึกว่ามันน่ากลัวหรืออะไรเงี้ยอืมถ้ามีเรื่องน่ากลัวน่ากลัวก็จะแบบ
เออ ปะปายนะ ใช่น่ากลัวกว่าหน้าเลยเดี๋ยวจะเลือกมาเล่าใหม่
มาเล่า เออก็น่าจะไม่มีแล้วแหละเออเออ
เออใช่เพราะน่ากลัวที่สุดประมาณนั้น
<laughs> เออ
อ่ะ
อะไรอย่างนั้น
ก็ขอบคุณนะจ๊ะเอออีกเทปหนึ่งก็น่าจะสักแสนวิวอยู่แต่ไม่รู้
จ้า อืม เออ
ปีไหน
ก็ช่วยช่วยกันหน่อยเออ
ช่วยช่วยกันหน่อยเออเพราะว่าอยากจะไปปาใส่หน้าหมอดูซะหน่อยนะเออ
เออ เออ